Happiness comes only once in a lifetime. We do not know what's to come, where we go. So here goes now. Let me say just to say what I'll say. Or do you say just to say what I'll say? Let us sing a song, we wanna be happy today. Let us sing a song, we wanna be happy today. Let us sing a song, we wanna be happy today. Let us sing a song, we wanna be happy today.
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Camp ค่ายหรรษา
The Camp ค่ายหรรษา นี่คือรายการที่จะพาน้องๆแถวบ้านนะครับ มาร่วมตะลุยเล่น
เรียนรู้เพื่ออยู่อย่างปลอดภัย
เพื่ออยู่อย่างปลอดภัยแต่ความปลอดภัยจะเรียนรู้ยังไงด้วยการมาเล่นเครื่องดนตรีอยู่กลางสนามหญ้าเนี่ยพี่อุ๋ย
งานนี้เป็นเรื่องของการเรียนรู้ล้วนๆเลยค่ะพี่เต้ เพราะว่าการที่จะพัฒนาเด็กคนหนึ่งให้เติบโตอย่างสมบูรณ์นั้นต้องพัฒนาทั้งเรื่องของสติแล้วก็เรื่องของอารมณ์แน่นอนว่าการพัฒนาในด้านของอารมณ์หนีไม่พ้นเรื่องของดนตรีค่ะ
โอ้โห และโชคดีมากครับ ที่เรียกว่าแม่ทัพใหญ่ของเรานะ ที่มาช่วยจัดการทุกอย่างเนี่ยเป็นเรียกว่าศิลปินระดับประเทศอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังความสำเร็จของวงมาเยอะแยะมากมาย
เป็นศิลปินศิลปาธรนั่นเอง
ถูกต้องนะฮะ แต่ความยากของแคมป์นี้คุณผู้ชมครับ ไม่ได้อยู่ที่แค่การยกเครื่องดนตรีมาถึงหัวหินเรื่องของการนัดซ้อมเพราะแต่ละท่านแต่ละองค์ในนี้นี่คือแบบคิวทองมากๆนะฮะมันยากตั้งแต่ตอนคัดเลือกแล้วน้องแล้ว
อย่างที่พี่เต้บอกค่ะว่ายากตั้งแต่คัดเลือกจริงๆมีน้องๆมาสมัครเกือบ40คน
เก่งๆทั้งนั้นด้วย
และเราคัดเลือกเหลือ9คนเท่านั้นไปดูภาพวันออดิชั่นพร้อมๆกันค่ะ
ครับ
17 วันก่อนแสดงจริง
มีหลักเกณฑ์ในการคัดเด็กเข้าแคมป์เราอย่างไงเนี่ย
หลักเกณฑ์ยังไง
ก็ต้องเอาทักษะเขาเป็นตัวตั้งแล้วล่ะนะพูดง่ายๆนะมันจะมีเส้นนะว่า อย่าให้ต่ำกว่านี้นะที่เขาจะสามารถเนื่องจากเวลามันน้อย เขาจะสามารถแบบว่าเรียนรู้อะไรทุกอย่างได้ในเวลาอันน้อยเนี่ย แค่ไหนอะไรเงี้ยนะ
รายการ The Camp ค่ายหรรษาได้รับเกียรติจากพี่ปุ้มพงพรหมสนิทวงศ์ณอยุธยาศิลปินศิลปาธรผู้คร่ำหวอดวงการเพลงรุ่นคุณพ่อคุณแม่จะรู้จักกันในนามของพี่ปุ้มวงตะวันและเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินมากมายผลงานที่โดดเด่นคือเป็นผู้ประพันธ์ดนตรีที่แต่งทำนองและเรียบเรียงเสียงประสานเพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือที่รู้จักในโปรเจกต์ HM Blues ให้เกียรติมาเป็นผู้คัดเลือกและเป็นผู้ดูแลฝึกซ้อมผู้ควบคุมวง และเรื่องเพลงทั้งหมดให้กับรายการ The Camp ค่ายหรรษาของเราค่ะ
สมมติเราคัดเด็กมาได้แล้วเนี่ยเราถึงจะรู้ไงว่าเราได้มือเปียโนมือคีย์บอร์ดมากี่คนได้มือกีตาร์กี่คนอะไรเงี้ยนะแล้ว
งั้นตอนนี้เราเลือกเพลง
เราค่อยกำหนดแต่ว่าเราต้องเลือกเพลง ต้องเลือกเพลงก่อน
นอกจากพี่ปุ้มยังมีผู้ช่วยมือขวาอย่างพี่โน้ตดีกรีนักแต่งเพลงให้กับศิลปินหลายคน และเป็นโปรดิวเซอร์ทำงานเพลงในไทยและต่างประเทศมาร่วมอีกด้วย รวมถึงพี่เปียโน ศิลปินนักแต่งเพลงอิสระ ผลงานที่ผ่านมาก็คือดนตรีประกอบช่วงชุดประจำชาติ Miss Thailand Universe 2020 ดนตรีประกอบนิทานหุ่นมือ Grandma กับจำไมทางช่อง ALTV
ฝีมือพระกาฬทั้งนั้นเลยนะคะพี่เต้ ว่าแล้วไปดูบรรยากาศวันออดิชั่นกันค่ะ บอกได้คำเดียวว่ากรรมการนี่หนักอึ้งเลย เริ่มกันที่กระดูกสันหลังของวงคือมือกลองที่ถูกเลือกมาออดิชั่นก่อน ไปดูกันค่ะว่าจะเข้มข้นขนาดไหน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคุณานนท์รังสีมงคล อายุ 13 ปี เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามชั้นม.1 ครับ
เริ่มเลย
เริ่มเลยครับ
อ๋อแล้วโซโล่เดี่ยวนะ โซโล่แบบ
โซโล่
เอาโชว์กลองเลยสิ
โต๊ะ
อ่าเขาก็จะแบบ
ฟ้าผ่าลงมาเลย
อันเนี้ยนะโชว์แล้วนะ
เราต้องไปรวมวงกับคนอื่นนะ แล้วเราก็ต้องไปเล่นดนตรีเป็นวงใหญ่ๆโชว์คนที่หัวหินด้วยนะ
เออ อ่า
ถ้าแค่นี้นี่อาจจะไม่ได้นะ
อ่า
มีอะไรที่จะขายว่าตัวเองแจ๋วบ้างเนี่ยเออ
อ่า
มาลองใหม่ครับ
อ่ะ
อันนี้คือเต็มที่แล้วแบบว่าโชว์ฟอร์มแล้ววาดลวดลายเต็มที่แล้ว
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอประกาศผลนะครับ
ยังลุ้นอยู่ว่าจะมีมือกลองมาสักกี่คนเนี่ยนะ หนักใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าเป็นหัวใจของวงไง เป็นกระดูกสันหลังของวงเลยนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธาราโรจน์พัฒนานุรักษ์โยธิน ชื่อเล่นกิเตอร์ อยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับ
เตรียม
มีอะไรมาโชว์
มาโชว์อะไรเอ่ย
มี กลองสามช่ามาโชว์ครับ
เต็มที่เลย ความคงที่ ที่จะต้องเป็นห่วงนะลองตีจังหวะธรรมดาดิสโก้ คลิกเหยียบยะ1 2 3 4ย่ำ ตีให้นานที่สุด นิ่งที่สุด โอเค ถ้าอยู่นิ่งๆได้นานๆนี่ก็โอเค เนี่ยถ้าอาจจะจังหวะต้องไม่ซับซ้อนนักอะไรเงี้ยนะ
แค่เริ่มต้นพี่ปุ้มก็คิดหนักแล้วนะคะเพราะว่ามือกลองที่มาออดิชั่นยังตีไม่มีความคงที่มากเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเลือกเข้ามาแล้วทำไม่ได้วงก็อาจไปต่อไม่ได้ค่ะ
ตี shuffle ได้ไหมรู้จัก shuffle ไหมครูสอนเนี่ยจะ ตึก จะตึกตึกตึกลองตีได้ นิ่งๆ ลองตีให้เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ ระวังขา <laughs> เล่นดนตรีดังเล่นง่ายแต่เล่นให้เบาเนี่ยเล่นยาก
โอ้โหลึกล้ำลึกล้ำจริง
เด็กชายพัชรบัวราโชนานา
หลังกลองที่ถือว่าเป็นส่วนสำคัญของวงพี่ปุ้มเลือกทดสอบน้องๆที่มีความถนัดด้านดนตรีไทยโดยมีผู้ช่วยพี่เปียโนมาช่วยดูแล สำหรับพี่เปียโนเป็นผู้ช่วยของพี่ปุ้มที่มีความถนัดทางด้านดนตรีไทยและสากล
เตรียมของอะไรมาให้คณะกรรมการดู
เล่นโชว์
เล่นเลยลูก
เอาแล้วล่ะ มีเพลงยากกว่านี้ไหม
อันนี้เรียกเพลงอะไรเอ่ย
แสนคำหนึ่งครับ
แสนคำหนึ่งรบกวนพี่เปียโน หน่อยค่ะมีอะไรที่จะต้องเสริมหรือว่าให้ ทดสอบหน่อยค่ะ
น้องปาล์มอยู่ข้างๆอะไรครับ
โอเคก็เมื่อกี้เรา ตีเพลงแสนคำหนึ่งใช่ไหมมันก็จะมีวิธีการตีแล้วก็ เราจะมีวิธีการตีกลองนะเมื่อกี้ ซึ่งน้องก็ทำได้ดีครับ แต่ทีนี้เนี่ยเพลงบางเพลงที่ อาจจะต้องฝึกทักษะในเรื่องของการตีเก็บยาวๆ อะไรเงี้ยเป็นต้นหรือว่าได้ฝึกการตีสะบัดไหม
ฝึกไหม
วิธีการตีสะเดาะ ฝึกไหม กวาดหรือ รัวอย่างเงี้ยลองดูไหม มีเพลงไหนที่ฝึกการตีพวกนี้มาบ้าง
อ่ะลองเลยลูก
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณปา
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชานิภาอุทานันท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจีด้าค่ะ วันนี้จะมาเล่นขิมเพลงเราควรค่ะ
น้องจีด้าคุ้นหน้าคุ้นตาจากหลากหลายแคมป์ของเรานะครับขนขิมตกทอดจากรุ่นคุณตามาออดิชั่น ดูว่าความขลังจะพาจีด้าเข้ารอบแคมป์นี้หรือไม่
มันเพี้ยนนิดนะ มันเพี้ยน
เพี้ยนมาก
เจอกันห้องนู้น
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิญชนกคล้ายสมบูรณ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนสยามสามไตรค่ะ
คือหนูเล่นขิมกับซอด้วงเนาะ
อ่ะเดี๋ยวจัดตรงนี้เลย
ลองซอด้วงเลยค่ะ
โอเค ครับขอบคุณครับ
ที่กรรมการให้ลองฝึกให้แต่ละคนลองฝึกการตีแต่ละแนวแต่ละแบบเพื่อที่จะได้รู้ว่าควรทำวงออกมาในรูปแบบไหน
ระนาดเป็นไง
ระนาดโอเค
เรียบร้อย
โอเค
ตอนนี้เหลือขิม
ระนาดเอาไปใช้งานได้ขิมก็ถามว่าเดี๋ยวดูว่าถ้าร้อง
ได้
เขาอาจจะแบบว่าตำแหน่งที่หวังผลอาจจะเป็นร้องก็ได้ใครจะไปรู้นะแล้วก็ดีดกีตาร์ได้ก็แถม ซอนี่ไม่ได้เพราะว่าถ้าจะหวังเล่นกับคนอื่นเนี่ย เราก็ต้องตรงอ่ะ
เพราะนิ้วกับหูยังเพี้ยนอยู่
เขาเพี้ยนเดี๋ยวไปกัดคนอื่นแล้วก็
ที่ไม่ได้อาจจะเจอไวโอลินเนาะ
เริ่มมีในใจแล้วว่าวงจะออกมาในรูปแบบไหน
จะใส่อะไร
เท่ากับว่าต้องมีเครื่องดนตรีไทยมาผสม
ใช่
เริ่มสนุกแล้ว
เริ่มสนุกแล้วระนาดเนี่ยได้ ระนาดเนี่ยได้
part แรกสร้างความหนักใจไม่น้อยเลยนะคะต่อไปเป็น part ของกีตาร์เปียโนและร้องนำที่มีน้องๆมาสมัครเยอะมากที่สุด
เชิญครับ
สวัสดีครับชื่อนายภูมิใจโตชูวงศ์ครับชื่อเล่นชื่ออันวาร์อายุ15 ปีครับตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนเด็กสากลนิมิตใหม่ครับ
วันนี้จะโชว์เพลงอะไร
โชว์เลยลูก
โชว์เพลงหนีห่างของเขียนไขและวานิชครับ
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน ผ่านไป ผ่านมา
โอเค โจทย์ต่อไป
แต่เราเล่น กีตาร์อย่างเดียวเนี่ยโซโล่อะไรอย่างเงี้ยเล่นได้ไหม
ไม่ได้ครับเพราะเพิ่งเรียนอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อเพิ่งเรียนอาทิตย์ที่แล้วเองโอเคครับ
น้องจันกระเพาะสาวน้อยน่ารักที่ไม่ได้มาแค่คนเดียวแต่ว่าพาน้องสาวเข้ามาออดิชั่นด้วย ทั้งสองสาวเลือกคัดเลือกทั้งกีตาร์และไวโอลินค่ะ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
เอาดีไวโอลินอยากดูไวโอลิน
อยากฟัง
โอเค
ร้องด้วยได้ไหม
ไม่ร้องโอเค
ชื่อธัลดาจันทลี อายุ 15 ค่ะ
เอาเลยลูกแสดงเลย
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อยเพื่อจะไม่ต้องคอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้ช่วยบอกกันให้ชัดพอที่เธอทำฉันแสนดีเธอไม่ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง
จาก part ของดนตรีไทยจีด้าขอออดิชั่นเพิ่มดนตรีสากลโดยเลือกกีตาร์เครื่องดนตรีที่จีด้าใช้เล่นเวลาว่างค่ะ
Cause I give you all of me and you give me all of you. Oh.
เมื่อกี้ตรงอ๋อในเสียง สูงไปแล้วเหรอ โน้ตมันสูงไปสำหรับเราแล้วเหรอ
ค่ะ
เหรอ ลุงว่าคีย์มันต่ำไป น่าจะขึ้นสูงได้กว่านี้อีกอะไร
การออดิชั่นในครั้งนี้นะคะได้เห็นความน่ารักระหว่างเพื่อนที่ชวนกันมาเป็นกลุ่มทั้งน้องป่วยน้องแทนน้องมิกและน้องภูค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อป่วยครับ วันนี้จะมาเล่นเพลงพรปีใหม่ครับ
โอเค
ลุยลูก
สวัสดีครับผมเด็กชายยานากรติรรัตน์เมธาคุณครับชื่อเล่นว่าแทนนะครับวันนี้จะมาเล่นเพลง Happy Birthday นะครับ ปุ่มเปิดอยู่ตรงไหนครับ
อะไรลูก
ปุ่มเปิดครับ
ไม่เปิดมันเป็นอะคูสติกเปียโน
เด็กชายภูริธีรวรภาสครับ
น้องภู ภูริธีรวรภาส
วันนี้จะไปเล่นเพลง
โดเรมอนครับ
นี่เพลงยากเลยนะเนี่ย บอกจะหาวง10 คนนี่หนักใจเลย จะได้ถึงไหมเนี่ย
เอาละสิครับงานนี้พี่ปุ้มเอ่ยปากบอกหนักใจ เพราะถ้าไม่มีเวลาเป็นกรอบ พี่ปุ้มสามารถให้คำแนะนำและฝึกสอนได้ แต่แคมป์นี้มีเวลาจำกัด เลยต้องเลือกน้องๆที่มีพื้นฐานดนตรีอยู่พอสมควรครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายนกรตันติเวชชื่อเล่นชื่อโอมอายุ 14 ปีครับผม มาเป็นเล่นเปียโนนะครับ แล้วก็เพลงที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือตอนแรกทำไปเพื่อฝึก ear training ก็คือเหมือนกับฝึกหูตัวเองก็เลย เล่นออกมาก็คือฟังหาเพลงที่ผมชอบมาเนี่ยแหละครับ แล้วก็เล่นโดยที่ไม่ต้องดูโน้ตก็คือฟังแค่ตัวเพลงอย่างเดียวแล้วก็แกะออกมาเป็นเปียโนอย่างเดียวครับผมประมาณนั้น
ระหว่างที่ทีมกำลังเฟ้นหาน้องโอมก็เข้ามาพอดี น้องโอมเล่นเปียโนมาตั้งแต่อายุ3 ขวบตอนนี้อายุ14 ปีรวมๆแล้วก็11 ปีเลยนะคะ ไปดูฝีมือกันค่ะ
เท่าที่ดูเนี่ย แข็งแรงเลยแบบว่าสุดๆเลยนะ คือโอมเนี่ยแบบว่ามัน
เอาวงอยู่
เลยแบบว่า
จบอะ
ฮานซิมเมอร์นะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิตพัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิมค่ะ หนูเรียนที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงค่ะ
ว้าว เอาเลยครับลูก
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรที่ดีตลอดกาล
อาหารมาให้คุยกับพี่อุ๋ยหน่อย ตอนนี้อายุกี่ขวบคะลูก
9 ขวบค่ะ
9 ขวบ เป็นอะไรกับพี่โอมเป็นนามสกุลเดียวกัน
พี่น้องค่ะ
พี่น้องกัน ถ้าระหว่างพี่โอมกับน้องอิม เราต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง น้องอิมควรว่าควรจะเลือกใคร
พี่โอมมากกว่า
ทำไมถึงให้พี่โอมเข้ารอบมากกว่าหนูล่ะ
เพราะว่าแบบว่าถ้าแบบว่าพี่โอมเข้าไปพี่โอมแบบว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า เพราะว่าพี่โอมเขาเล่นเปียโนเก่งกว่า
ผู้ปกครองเป็นแรงผลักสำคัญจริงๆนะคะให้น้องๆนั้นกล้าที่จะก้าวเข้ามาแสดงความสามารถอย่างเช่นน้องเปาเปาคนนี้ค่ะ
โอเคครับ
หนูขอลายเซ็นกับขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้สิถ่ายรูปให้มากล้องมาเลย
พ่อหนูชอบคุณลุงมาก
ชอบคนนี้
ชอบคนนี้
แม้รุ่นลูกมาขอลายเซ็นพี่ปุ้มก็เลยทำให้ทราบว่าคุณพ่อเป็นแฟนคลับตัวยงของพี่ปุ้มนั่นเอง อุ๋ยก็เลยให้ทีมงานเรียกคุณพ่อเข้ามาในห้องออดิชั่นเพื่อถ่ายรูปคู่เป็นที่ระลึกค่ะ
สามคนเลยครับ
ติดตามพี่ปุ้มมานานเหรอคะ
มานานตั้งแต่สมัยวงตะวัน
โอ้วงตะวัน
ครับ
ผ่านไปหลายชั่วโมงมีเข้าตาบ้างแต่ว่าก็ยังขาดคนเล่นดนตรีอีกหลายชิ้นค่ะ
ชื่อนามะนะคะเด็กหญิงมนัสมาผ่องใสค่ะ นามะวันนี้นามะจะมาเล่นเพลงSomewhere Over the Rainbow นะคะ
เนี่ย
ยัง ไวบราโต้ไม่ได้เหรอลูก ยังทำไม่ได้เนาะ ร้องเพลงได้ไหม
ร้องได้
ไหนร้องให้ฟังหน่อย
อยากร้องเพลงอะไรร้องให้ฟัง
นอกจากเชลโลแล้วนะคะ พี่ปุ้มก็ลองให้น้องนามะนั้นร้องเพลง เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้นักร้องนำของวงเลยค่ะ
I look up in the heavens and I can see your face, your gentle eyes in moonlight. I feel your warm embrace. We were the perfect family, Baba, you and me. I never thought that you'd find someone new and not remember you.
มีไวบราโต้เหมือนกัน
นี่จากเรื่องเลย
จากเรื่อง Over the Moon ค่ะ
คนสุดท้ายของการออดิชั่นคือน้องต้นน้ำที่นำเครื่องดนตรีประเภทเป่าโอโบและแซกโซโฟนมาคัดเลือก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสารุการสังอรุณ ชื่อเล่นชื่อต้นน้ำ มาจากโรงเรียนหอวังครับ วันนี้จะมาเล่นเพลงโซนาต้าวันครับ
น้องต้นน้ำนะคะเป็นนักดนตรีโรงเรียน และคุณพ่อยังเป็นปรมาจารย์ด้านดนตรีไทยอีกด้วย
กว่า 30 คนที่เข้ามาออดิชั่น ไม่สามารถเข้ารอบได้หมดทุกคนนะครับทำให้กรรมการต้องมาคัดเลือก งานนี้พี่ปุ้มมีในใจบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่พอใจที่จะเป็นวงได้ เลยต้องมานั่งทบทวนการเล่นของแต่ละคนกันอีกที น่าเคร่งเลยทีเดียวครับพี่อุ๋ยครับ
10 คนได้ถึงไหมคะตอนที่เราตั้งไว้ว่าวงใหญ่ประมาณ10 คน
ตอนนี้นะที่ mark ไว้เนี่ย ได้ประมาณ6 คน
ไม่รวมนักร้อง
แบบว่า มี คือเริ่มจาก rhythm ก่อนเนี่ยนะ คือเรามีมือกลองให้เลือกอยู่แค่คนเดียวแหละที่จะหวังผลได้นะอีกคนหนึ่งก็ ไม่รอด นะ แล้ว ก็ไม่ได้เก่งนักนะแบบว่าพอถูถ่ายพอไปได้ก็อย่าทำอะไรยากเกินไป
ปิดห้องประชุมเกือบชั่วโมง ในที่สุดก็ได้ชื่อน้องๆผ่านการคัดเลือกทั้งหมด 9 คน
มีคนเข้ารอบย่อมมีคนตกรอบแต่นั่นไม่ได้หมายถึงเส้นทางดนตรีของน้องๆต้องหยุดชะงักลงเพราะนอกจากฝีมือและความรักในเสียงดนตรีสิ่งที่สัมผัสได้คือความตั้งใจ แพ้ชนะไม่สำคัญเท่ากับการได้ก้าวตามความฝันของตัวเองเอาชนะความกลัวเข้ามาลองทดสอบและหาประสบการณ์ใหม่ให้กับตัวเอง นำข้อบกพร่องคำแนะนำของคณะกรรมการไปฝึกฝนและพัฒนาตัวเองทีมงานขอปรบมือให้กับน้องๆทุกคนจริงๆค่ะ
Sing a song, we wanna be happy today. รู้ด้วยกันพลังของคนรุ่นใหม่ รวมแรงกันทั้งพลังความดี ตัวเองไว้เมื่อยาม
มองตรงไปสุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา ลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป